สวัสด์แบตเตอรี่ในท้องตลาดนะครับมีตั้งแต่ตัวละ3 0 0 4 0 0นะครับซึ่งเป็นรุ่นธรรมดาที่เขาชอบไปทำแผ่นพลาส,สติกตัวนูนมากิต้าหรือสติ๊กเกอร์มากิต้ามาแปะขายกันนะครับผมส่วนมอเตอร์บัลเลตก็จะมีตั้งแต่ตัวละ6 0 0 7 0 0 8 0 0 900กนะครับกด <c oughs> แล้วก็เสียงฟิทฟิ fit, แรงเหมือนกันหมดนะครับผมใช้งานได้นะครับถ้าไม่ได้อยากจะซื้อของแพงใช้งานทั่วไปได้นะครับแต่มองข้ามกับกันถ้าคุณจะมองหาของดีๆในการลงทุนซื้อตัวเดียวจบได้เครื่องแรง,แรง เราขอแนะนำเป็นของ s t r นะครับผมรุ่นใหม่นะครับพัฒนามาแรงกว่าเดิมนะครับงานประกอบดีเช่นเคยเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับแรงบิด60นิวตันเมตรนะครับผมในการใช้งานคลิปวีดีโอนี้ค่อนข้างยาวนะครับอยากให้คุณดูให้จบนะครับผมเราจะทดสอบกันหนักๆก,กับแรงบิดตัวนี้เลยนะครับ หลายยี่ห้ออาจจะเป็น8 0ดสิบร้อยร้อยยี่นะครับตรงนี้มันมั่วได้หมดอยู่ที่สติ๊กเกอร์นะครับจะทําเท่าไหร่ขีงกันก็ได้นะครับแต่สิ่งสําคัญต้องดูการเจาะแรงบิดในการใช้งานนะครับว่าดีจริงไหมกลับมาดูที่ตัวสว่านทีนะครับก็จะเป็นรุ่น3ระบบนะครับผมยิงสกูเจาะไม้จเจาะเหล็กเจาะปูนได้นะครับรอบเร็วรอบช้าหมุนซ้ายหมุนขวามีไฟส่องสว่างได้หมดนะครับอุปกรณ์ในชุดก็จะมีแท่นชาร์จนะครับแบตเตอรี่ก้อนใหญ่2 1โวลต์แถมได้ก้อน แบตของเราจะเป็นตัวคุณภาพเลยนะครับคุณจะได้สิบก้อนเต็มคุณจะไม่ได้เจออย่างนี้แน่นอนนะครับข้างล่างกวงห้าของแถมข้างบนในชุดก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับดอกสว่านมีให้ชุดหนึ่งอยู่ในถุงนี้นะฮะแป้นแปลงนะครับเอาไปขัดไม้ก็ได้หรือขัดสีรถก็ได้นะครับผมส่วนราคาสินค้าอยู่ที่1,490บบาทส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมสมเหตุสมผลกับคุณภาพนะครับราคานี้ และสามารถเปิดเช็คดูสินค้าได้นะครับว่าตรงปกไหมก่อนชำระเงินถ้าไม่ตรงปกไม่ต้องชําระเงินไม่ต้องรับของนะครับส่วนตัวสินค้าตัวเครื่องมีรับประกันให้ถึง1ปีนะครับดูแลกันยาวๆเลยระหว่างที่ใช้งานไปเนี่ยเจอปัญหาอะไรเราเซอร์วิสให้ฟรีหมดนะครับคุ้มค่าแก่การลงทุนนะครับตัวนี้ถ้าหาตัวดีๆใช้งานทีเดียวแล้วจบไปเลยเดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานหนักๆน,น,นะครับทดสอบแรงบิดของตัวนี้กันครับมาต่อกับการเจาะไม้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ดอกเบอร์20 ความยาวของดอกอยู่ที่45เซนนะครับใช้ดอกยาวเพื่อฉุดกําลังเครื่องนะครับว่าเขาไหวไหมเจาะกับไม้ท่อนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราพลิกให้ดูก่อนว่าไม่มีการลักไก่แอบเจาะรูด้านหลังนะครับมันจะมีรูนึงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะรูใหม่ตรงนี้ สว่านแบบดีนะครับต้องวัดกันที่แรงบิดของตัวเครื่องทดสอบเจาะปูนนะครับแบบเต็มประสิทธิภาพเลยเจาะกับดอกยาวนะครับเจาะกับเสารั้วโครงสร้างคอสลอเป็นปูนแข็งข้างหลังเราให้ดูนะครับไม่มีการลักไก่แอบเจาะรูนะครับผมสว่านแบบตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางตรงเลยครับเดี๋ยวมาลองเจาะกันแบบโหดๆเลยครับ ยอดเลยนะครับสว่าน์แบต S T R ตัวนี้ระบบกระแทกของเขาทำมาดีมากเลยครับ